จากนักมวยกว่า 200 คนทั่วประเทศ ผ่านการโดนกำปั้น จนได้ยอดนักมวยฝีมือดีเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้าย มวยรอบปูนเสือ ใครจะได้ครองบัลลังก์แชมป์มวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 ยอดอาคม ส.สริญญา หรืออาคมศรีระบายอายุ 20 ปี กับสถิติการชกที่ไม่ธรรมดา 200 ไฟต์ชนะ 150 ไฟต์แพ้ 49 ไฟต์เสมอ 1 ไฟต์ เด็กหนุ่มจากแดนใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชที่เกิดและเติบโตในค่ายมวยเล็กๆในหมู่บ้านเขาจึงผูกพันกับเวทีมวยมาตั้งแต่เด็กและได้หล่อหลอมให้เขาเป็นนักมวย เริ่มออกตระเวนชกตามเวทีต่างๆเพื่อสะสมประสบการณ์ก่อนจะย้ายเข้ามาฝึกซ้อมที่ค่ายมวยส.สริญญาค่ายมวยในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ค่ายแห่งนี้ทำให้เขาก้าวเข้าสู่เวทีมวยที่มีมาตรฐานมากขึ้นโดยเฉพาะในเวทีมวยรอบปูนเสือครั้งนี้เขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือคนต่อไป แม้ว่าการชกในครั้งนี้ยอดอาคมต้องฝ่าฟันกับนักชกฝีมือดีอีกหลายคนแต่เด็กหนุ่มแดนสตอคนนี้ก็ยังหวังว่าจะคว้าเอาเข็มขัดแชมป์มาครองให้ได้ ร่วมเชียร์และให้กำลังใจยอดอาคม ส.สริญญาผ่านทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ